ครับผมจองตั๋วออนไลน์โอ้เป็นชั้นธุรกิจด้วยรอสักครู่นะครับเดี๋ยวไปเอาข้างหลังโอเคหยิบมานี่ครับผมเอาวางไว้
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
โหลดกระเป๋าด้านข้างเลยครับผมลูกค้าโอเคเดินไปละเดี๋ยวโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาตรงเคาน์เตอร์เหมือนเดิมรอลูกค้าโหลดกระเป๋าโอเคลูกค้าเดินไปละหน้าที่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะแค่ยืนรอลูกค้ามาแล้วก็บริการแค่นั้นเองโอเคไม่มีอะไรทำแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปลองไปดูกระเป๋าก่อนเขาโหลดมาไว้มันมีกระเป๋าอะไรบ้างโอ้ทำไมรางตรงนี้มันเร็วจังวะด้านหลังมันเป็นปิดนี่หว่าโอ้โหตู้อะไรซะใหญ่เลยเดี๋ยวเดินมาตรงนี้กระเป๋าอันแรกเป็นเหมือนกล่องกระดาษใส่อะไรไว้ก็ไม่รู้ถือว่าผ่านนะแล้วก็อันที่สองไม่รู้ว่าเป็นพวกของเล่นหรือว่าเป็นอะไรไม่รู้โอเค ถือว่าผ่านต่อไปกระเป๋าตัวที่3โอ้โหระวังแตกเลยเนี่ยถือว่าผ่านละกันก็มาอันนี้เป็นขนมเหรอหรืออะไรเนี่ยขนมมั้งโอเค ถือว่าได้ต่อมาอันสุดท้ายโอ้โหเป็นพวกประทัดแล้วก็โอ้โหไม่ได้เลยตรงนี้ไม่ผ่านเลยเอาป้ายมาติดสีแดงมาติดโอเคอันนี้ไม่ผ่านกระเป๋าสุดท้ายไม่ผ่านที่เหลือผ่านหมดเพราะทางสนามบินเขาห้ามของเหลวและพวกอาวุธปืนและของมีคมไม่ได้โอเคกลับมายืนตรงหน้าเคาน์เตอร์เหมือนเดิมไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้นอกจากรอลูกค้ามาดังนั้นตอนนี้ขอเดินไปดูลูกค้าก่อนเขาไปนั่งอยู่ตรงไหนกันวะอ๋อนี่เราจุดตรงนี้เหรออ๋อมุมนู้นมีร้านค้าขายของด้วยโอเคน่าเป็น